เนี่ย อันเนี้ย ยำเล็บมือนาง อันนี้ก็ยำกุ้ง เอาเอาน้ำมันใส่ให้อย่างละหน่อยพอ เอ๊ะ อ้าว ไหนลองใส่ใหม่ดิ เอ๊ะ อ้าว ไม่ใส่เท่านั้นนะ
ก็พี่บอกว่าอย่างละหน่อยพอ
หมายถึงว่า เนี่ยในถุงเนี่ย แบ่งอย่างละหน่อยให้มันหมด เท่าๆกัน อือหือ
อื้อหือพี่ไม่ได้บอกแบบนั้นพี่ไม่ได้บอกให้มันหมดพี่บอกเอาอย่างละหน่อยพอ
โอ้โห อือหือ เวลาซื้อของบอกให้อย่างละหน่อย ซื้อตั้งเยอะ เออ นั่นน่ะ นั่นแน่นั่นแน่เออ เท่านั้นแน่โอ้โห เออ ทำเป็นปากห้อยไปได้ <laughs>